สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเอ๊ะ <laughs> ชอบเอามือออกมาไหว้อยู่เรื่อย ตอนนี้เราเดินทางไป แคปปามาตาค่ะ ตลาดแคปปามาตาเป็นตลาดเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในประเทศออสเตรเลียที่แม่พาเคยเห็นค่ะ ไม่ยืนยันว่า เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย แต่ว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่แม่พาเคยเห็นค่ะ ที่ไปช้อปปิ้งมาค่ะ คือตลาดแคปปามาตาอยู่ที่ซิดนีย์ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของซิดนีย์ค่ะ เป็นตลาดเอเชีย ส่วนมากจะเป็นคนเวียดนามค่ะ คนไทยจะมีไม่มากไม่เยอะค่ะ คนไทยจะมีไม่เยอะ ส่วนมากเป็นเวียดนามค่ะ จะไปดูบรรยากาศเหมือนตลาดบ้านเราค่ะ เสียงพ่อค้าแม่ค้าเจื้อยแจ้ว อยู่ริมถนนค่ะ เดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด เราได้หยุดพร้อมกันค่ะ สองคนแม่ลูก เพราะว่าลูกสาวไม่ได้ไปนิวคาสเซิลกับเรา แม่ก็เลยอยากให้เขาได้ไปเปิดหูเปิดตาคลายเครียดบ้างค่ะทำแต่งาน ตอนนี้ก็เดินทางออกมาได้ประมาณ 1.0.5% เพิ่งออกจากบ้านค่ะ เพิ่งออกจากบ้านมาได้นิดเดียวค่ะ ไปเจอกันที่ตลาดแคปปามัตตาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศตลาดเอเชียแบบบ้านเราค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ หวังว่าแม่พาจะได้เดินช้อปปิ้งแบบสบายใจไม่กังวลกับฝนค่ะ เพราะว่าฝนตกมา3 อาทิตย์ติดๆค่ะ ตกหนักด้วยค่ะ วันนี้ดูแล้วท้องฟ้าสดใสค่ะ มีแดดด้วยค่ะ หวังว่าจะไม่ตกตอนที่เราถึงตลาดนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ทำอะไรก็ราบรื่นทุกประการค่ะ
พาชมวิวสวยๆอีกแล้วค่ะ แม่พาอดใจไม่ได้เลยค่ะ วิวข้างทางสวยสุดๆเลยค่ะ
Lake George กลายเป็น lake ของแท้ค่ะ กลายเป็นแม่น้ำกลายเป็นทะเลสาบที่มีน้ำของแท้ค่ะ กลายเป็นทะเลไปเสียแล้ว ทุ่งหญ้ากว้าง
ออสเตรเลียจะมีฟาร์มวัวเยอะมากๆเลยค่ะ
โอ้ car park ใหม่ค่ะ
ไม่รู้ว่าแต่
สวยงาม
You have to get a ticket. Yep.
จะได้ที่จอดรถแบบง่ายๆ car park ใหญ่กว่าเดิม
What we got? Fresh milk.
Shopping Center Dutton Cabramatta ตลาดเป็นเงียบๆ ผักผลไม้เยอะแยะเลย ร้านผลไม้ค่ะ หาอะไรกินก่อน จะไปร้าน BKK BKK เป็นศูนย์อาหารค่ะ ศูนย์อาหาร KK อาหารเงียบมากเลยค่ะ อุ้ยร้านปิดด้วย คืออะไรเนี่ย Thai street food come is coming. Oh, they will open new shop. The old one is they closed there. สั่งข้าว สั่งอะไรดี ไหนก๋วยเตี๋ยว
ชั่วโมงก็พอ
อาหารเป็นภูเขาเลย จะกินยังไงหมดเตี๋ยวแสบนครบาลของกิ่งเผ็ดมาก
เลเวล2เอง
ซื้อสองเองเผ็ดจี๊ดลืมตาไม่ขึ้น ตลาดแคมามาต้า เรามาเที่ยวกันทุกปีค่ะ มาปีละ 2-3 ครั้ง มาปีละ 2-3 ครั้ง ดีมากเลย อันนี้ใกล้คริสต์มาสก็จะตกแต่งสวย มาเดินชมบรรยากาศเอเชีย วันนี้ไม่ค่อยวุ่นวายมากค่ะ เป็นเงียบๆ อาจจะเป็นเพราะโควิด ไม่คนไม่พลุกพล่านเยอะมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ดีค่ะดี ก็ยังมีคนเยอะอยู่ สาวน้อยคนนั้นไม่เคยเห็นเต่า ไหน
มีคนอยากอยู่ในกล่อง กลัวนก เสียงกระตึกกระตึกนี่นกใช่ไหมแม่
เสียงนกร้อง
มันร้องในใจอ่ะ
มันคุยกัน
นกมันเยอะเพราะว่าเด็กให้ขนมปัง แต่ร้านขนมตรงนั้นนก
ไปร้านไทยกัน
Not number four. Standing there waiting for him. <laughs> Asian wife, like, really?
<laughs>
<laughs> There's number one.
โอ้
All right. Meet you out here, girls. Go crazy.
ร้านช้าง มีไทยซูเปอร์ใหญ่ค่ะ อยู่ใกล้มามาตา ฮะ หนึ่งโหลด หนึ่งโหลดแรก สองโหลดแรก <laughs> สองโหลดแรก ขนไปรถแล้ว เอามาช็อปใหม่ BKK ศูนย์ช้อปปิ้ง
ไม่เอาจริงดิ
อดใจก่อน อดใจก่อน ไปตลาดนู่นก่อน คนบางตาดีค่ะ คนไม่พลุกพล่านมาก ดีดีเกินคาด นึกว่าคนจะเยอะจน น่ากลัว นี้เป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์ ต้นไม้บัง เมดีแบง ไปแล้ว ให้พ่อบ้านเอาไปเก็บที่รถก่อนค่ะ เราก็ช็อปต่อ อันนี้ไม่ได้เป็นของ จากร้านไทยค่ะ สาวนี่อยากเข้าร้านนะเกาหลีอีกแล้ว ใจไม่ได้ เธอมาทุกครั้งเธอต้องเข้าร้านเกาหลีค่ะ ร้านของกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก เอาไปเก็บแล้วค่ะ แม่ก็เดินช้อปปิ้งต่อ จะเข้าร้านผลไม้ค่ะ เขต shopping center ค่ะ เป็นร้านขายผัก ร้านขายผลไม้แถวนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเวียดนามค่ะ นี่คือดัตตันพลาซา ร้านขายของเอเชียเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายผักผลไม้ ร้านหนึ่งอยู่ตรงมุมนี้ เป็นร้านขายซีฟู้ดขาย ของใช้ของซอยค่ะ คาฟ้าเข้าไปในนี้ก็ร้านขายหมู อันนี้เป็นโซน ขายผักผลไม้อีก ฝั่งหนึ่งค่ะ โซนนี้ใหญ่มาก
ถือว่าคนไม่พลุกพล่านค่ะ ถือว่าเงียบ เงียบกว่าเมื่อก่อนเยอะ ทุเรียนเยอะมาก ค่ะ เยอะแยะมากมาย เยอะมาก นี่เป็นพืชผักจากสวนชาวบ้านค่ะ Stand with your family <laughs> น่ารักมากเลย <laughs> ครอบครัวเดียวกัน <laughs> So cute. <laughs> รู้จมูก อ๋อมีลูกน้อย Look at your baby. Your baby bum. <laughs> เออน่ารัก ชีส
Cheers.
<laughs>
Too bloody cold, mate.
แชร์ทีคนละแก้ว <laughs> เดินจนร้อน
I should have got a hot bloody
อืม
hot Vietnamese coffee, mate.
ว่าคน นี่ถือว่าคนเงียบๆค่ะ
Keep me awake all day.
ขนาดคนเงียบก็ยังเยอะอยู่ คนเยอะอยู่ ขนาดเงียบก็ไม่เงียบนะ Share tea popular drink ทั่วประเทศออสเตรเลีย
คลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ Thank you everyone for watching. See you next video. Bye bye. สวัสดีค่ะ.